สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Thai Military อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับแอดมินก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับ นั่นก็คือ สาม เหตุผลหลักนะครับที่มินอ่องหล่ายจะชนะกองทัพประชาชนในเมียนมาครับ และ สาม เหตุผลนี้จะมีประเด็นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ละประเด็นจะพูดถึงเรื่องอะไร เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เราไปติดตามรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ
และเหตุผลข้อแรกนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือทหารพม่าเตรียมการรับมือการลุกฮือของประชาชนโดยใช้ไม้แข็ง ก่อนอื่นแอดมินจะขอเกริ่นแนวทางของรัฐบาลทหารพม่าก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับรัฐบาลของทหารพม่าชุดนี้นะครับเขาก็จะมีชุดความคิดที่ว่าไม่ควรที่จะแบ่งอำนาจให้ประชาชนหรือว่ากลุ่มประชาธิปไตยนะครับเข้ามามีอำนาจได้ ซึ่งเหตุผลหลักๆของเขานะครับเขาคิดว่าถ้าหากคนกลุ่มนี้เข้ามาบริหารประเทศนะครับ ก็จะทำให้อำนาจเดิมของเขานะครับล่มสลายและกิจการต่างๆนะครับที่กองทัพพม่าเป็นคนถือหุ้นอยู่ ก็จะพลอยล่มสลายไปด้วยนะครับ อันนี้คือเหตุผลสำคัญข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ที่รัฐบาลทหารพม่าไม่อยากจะเสียไปครับ และด้วยเหตุผลนี้แหละครับ การเขียนรัฐธรรมนูญของพม่าจึงเปิดช่องว่างไว้มากมายนะครับสำหรับการทำรัฐประหารเพื่อไม่ให้ฝั่งของประชาธิปไตยของประชาชนเข้ามามีอำนาจได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับท่านผู้ชมแอดมินมองว่าการปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยนั้น คือการปกครองแบบกระจายอำนาจครับ ดังนั้นกิจกรรมต่างๆ จึงดูมีความโปร่งใสมากกว่า และสามารถตรวจสอบได้มากกว่าการปกครองแบบระบบเผด็จการนะครับ ซึ่งมีผู้นำแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เลยนะครับ ดังนั้นรัฐบาลทหารพม่าซึ่งเป็นเผด็จการอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ยอมสูญเสียอำนาจตรงนี้ไปอย่างเด็ดขาดนั่นเองครับและจากเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับที่แอดมินได้กล่าวไว้นั่นก็คือทหารพม่านั้นเป็นพวกที่ชอบใช้ความรุนแรงนะครับในการเข้าปราบปรามประชาชนอย่างโหดเหี้ยม โดยเราจะเห็นได้จากนะครับการทำรัฐประหารที่ผ่านมาโดยอ้างว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งปี หกสาม เมื่อเช้าตรู่ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับต่อมาเมื่อมีการลุกฮือของประชาชนเกิดขึ้นรัฐบาลทหารพม่าได้ใช้ความรุนแรงกับประชาชนอย่างหนักเพื่อให้เกิดความหวาดกลัวโดยหวังว่าความรุนแรงนี้จะทำให้ประชาชนไม่กล้าลุกขึ้นสู้โดยรัฐบาลทหารพม่านั้นจะไม่ยอมลงให้ประชาชนอย่างเด็ดขาด เราจะสังเกตได้ว่าสถานการณ์ของพม่าในปัจจุบันนี้มีความคล้ายคลึงกับเหตุการณ์การชุมนุม แปด แปดแปดแปด ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ทหารพม่าได้ใช้กำลังปราบปรามผู้ชุมนุมอย่างโหดเหี้ยมด้วยกระสุนจริง เหตุการณ์ครั้งนั้นมีตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการคือ สามร้อยห้าสิบ คน แต่ความจริงนั้นน่าจะไปไกลกว่าตัวเลขที่บันทึกไว้มาก คาดว่ามีผู้เสียชีวิตนับหมื่นคน และเหตุการณ์การชุมนุมเลือด แปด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  ก็จบลงด้วยชัยชนะของทหารพม่านั่นเองครับแต่ผลสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้จะซ้ำรอยในอดีตหรือไม่จะออกมาหน้าไหน เราต้องติดตามรับชมกันอีกทีครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้น คิดเห็นว่ามีแนวโน้มสูงเหลือเกินที่ฝั่งประชาชนจะพ่ายแพ้อีกครับ เหตุที่แอดมินมองเช่นนี้นะครับ เพราะแอดมินคิดว่าทหารพม่านั้นได้เตรียมการรับมือกับเหตุการณ์เช่นนี้มาเป็นอย่างดี และวางแผนเอาไว้อย่างยาวนานแล้วนั่นเองครับ เหตุการณ์นี้หากต่างชาติไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ หรือว่าไม่สนับสนุนฝั่งประชาชนอย่างจริงจัง แล้วประชาชนมือเปล่านะครับ จะเอาอะไรไปสู้กับทหารครับ ที่มีอาวุธครบมือ และยังมีจิตใจที่โหดเหี้ยม ซึ่งทหารมินออนไลน์ก็เป็นแบบนี้มาตลอดครับแอดมินมองว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ หากไม่มีการสนับสนุนอย่างจริงจังนะครับ สอง ภัยคุกคามจากกองกำลังชาติพันธุ์ไม่มีศักยภาพมากพอที่จะล้มรัฐบาลทหารพม่าได้ จริงอยู่เราอาจจะได้ข่าวสารมากมายที่กองทัพพม่าพ่ายแพ้ต่อกองกำลังชาติพันธุ์ โดยเฉพาะกลุ่มกองทัพคชินอิสระหรือว่า เค ไอ เอ ที่มีผลงานการสู้รบชนะทหารพม่าหลายต่อหลายครั้ง แต่นั่นก็เป็นเพียงการชนะในถิ่นของกชินเอง โดยรวมแล้วเราจะพบว่ากองทัพพม่านั้นมีอาวุธยุทโธปกรณ์และจำนวนกำลังพลมากกว่ากองทัพชาติพันธุ์มากมายนัก ถึงหากแม้ว่ากองทัพชาติพันธุ์จะสามารถรวมตัวกันต่อสู้กับทหารพม่าได้จริง เราก็ยังไม่แน่ใจว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวจะมีมากน้อยแค่ไหน เพราะการรวมตัวกันต่อสู้นั้นใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ ต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตนเองและผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่เมื่อเรามองภาพรวมแล้วเป็นไปได้น้อยมากที่กลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์จะสามารถโค่นล้มรัฐบาลทหารพม่าลงได้ ที่แอดมินวิเคราะห์ออกมาเช่นนี้ แอดมินไม่ได้มีเจตนาดูถูกกองกำลังของคนชาติพันธุ์นะครับ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นในด้านฝีมือการรบ กลยุทธ์การวางแผน รวมไปถึงน้ำใจนักรบที่ห้าวหาญนั้น ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนครับกลุ่มนักรบชาติพันธุ์นั้นต่างก็ต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินและประชาชนของตนเองอย่างเข้มแข็งตลอดมา แต่ก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นั่นแหละครับ ด้วยกำลังพลและอาวุธที่น้อยกว่า ก็จะเข้าทางสุภาษิตที่ว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ดังนั้นกองกำลังชาติพันธุ์อาจจะไม่ใช่ตัวแปรสำคัญในเหตุการณ์ครั้งนี้ แอดมินมองว่าตัวแปรที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนของพม่าเองต้องจัดตั้งกองกำลังของตนเองให้ได้ ถึงจะได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติ ซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ก็ได้เริ่มเห็นเค้าลางของกองทัพประชาชนเกิดขึ้นมาบ้างแล้วครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมากมายนัก คุณผู้ชมครับเราก็ได้เดินทางมาถึงในหัวข้อที่สามแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการย้ายเมืองหลวงจากกรุงย่างกุ้งไปเนปิดอว์ทำให้การแทรกแซงจากต่างชาตินั้นทำได้ยากมากยิ่งขึ้นครับ รัฐบาลทหารพม่าได้ประกาศย้ายเมืองหลวงจากนครย่างกุ้งไปยังเนปิดอว์เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนปิดอว์ห่างจากกรุงย่างกุ้งไปทางทิศเหนือประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สภาพภูมิศาสตร์เป็นภูเขาและมีจุดยุทธศาสตร์ที่ดี เหมาะแก่การตั้งรับ และสามารถทำสงครามกองโจรแบบยืดเยื้อได้ ต่างจากย่างกุ้งที่อยู่ใกล้กับทะเล ซึ่งอาจจะถูกโจมตีได้อย่างง่ายดายจากกองเรือรบของต่างชาติ ดังนั้นการใช้กำลังทางทหารเข้าแทรกแซงการเมืองของพม่าจึงไม่ใช่เรื่องง่ายครับ หนทางที่จะโจมตีรัฐบาลทหารพม่าที่พอจะทำได้สะดวกที่สุดก็คือ การยิงขีปนาวุธโทมาฮอคหรือจรวดล่อนเข้าใส่สถานที่สำคัญของทหารพม่า เพื่อให้รัฐบาลทหารพม่าหยุดฆ่าประชาชน และกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาโดยเร็ว แต่ก็นั่นล่ะครับ แอดมินเชื่อว่ารัฐบาลทหารพม่าชุดนี้ นั้นได้ตระเตรียมเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน ไว้สำหรับเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้ว หากจะโจมตีจริงๆ อาจจะต้องใช้ระเบิดแบบทะลวงบังเกอร์ถึงจะได้ผลดี แต่ระเบิดพวกนี้จำเป็นจะต้องทิ้งจากเครื่องบิน และต้องเข้าใกล้เป้าหมาย ถึงจะสามารถทิ้งระเบิดแบบนี้ได้ แต่ถ้าทำแบบนี้จริงๆ ก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก ที่อากาศยานจะโดนโจมตี และถ้าหากว่านักบินถูกจับได้ ก็จะกลายเป็นเครื่องมือต่อรองของทหารพม่าได้อีก แอดมินมองว่าเป็นหนทางเลือกที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมนัก หากต้องส่งเครื่องบินเข้าไปในเวลานี้ครับส่วนทางเลือกที่สองนั้น ถ้าหากว่าต่างชาติต้องการจะจัดการกับรัฐบาลทหารพม่าให้เด็ดขาด ก็จำเป็นจะต้องส่งทหารราบเข้าปฏิบัติการในเขตแผ่นดินของพม่า เพื่อโค่นล้มรัฐบาลทหาร และแสดงชัยชนะที่เด็ดขาด โดยการจับตัวมินอองไลน์มาลงโทษให้ได้ ถึงจะถือว่าได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด เหมือนที่เคยทำกับซัดดัมฮุสเซนในอิรัก แต่ก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับ การเคลื่อนทัพเข้าไปในเขตป่าของพม่าก็ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆ เพราะกองทัพบกของพม่าก็มีความแข็งแกร่งไม่ใช่น้อย แถมประสบการณ์การรบก็โชกโชน เพราะทำสงครามอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว บวกกับจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบอีก การจะเคลื่อนทัพเข้าไปจึงจะทำไม่ได้ง่ายๆอย่างแน่นอนครับและความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือกองทัพต่างชาติยังจะต้องเจอกับกระดูกชิ้นโตอย่างจีน ซึ่งจีนจะสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่าอย่างแน่นอน ทั้งนี้ก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของจีนที่ลงทุนในพม่าโดยมูลค่ามหาศาล ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซธรรมชาติเหมืองหยกและอีกต่างๆมากมาย จีนจะไม่ยอมให้ธุรกิจของตนต้องเสียหาย และอีกประเทศหนึ่งที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยู่ข้างพม่า ก็คือรัสเซีย หากเกิดสงครามขึ้นจริง แอดมินคาดว่าสถานการณ์การรบจะไม่แตกต่างจากซีเรียมากนัก ต่างฝ่ายต่างก็มีพวกคนที่น่าเห็นใจและได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนชาวพม่านั่นเอง ส่วนไทยก็ต้องเตรียมตัวรับมือเรื่องผู้อพยพ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบกับประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันครับ สุดท้ายนี้แอดมินก็จะขอสรุปสั้นๆนะครับ ก็คือว่าโอกาสที่ประชาชนนะครับฝั่งประชาธิปไตยจะชนะนั้นมีโอกาสน้อยเหลือเกินครับ นอกจากว่ากลุ่มของประชาชนนะครับจะสามารถจัดตั้งกองกำลังของตนเองได้ และมีนายทหารนะครับระดับบิ๊กๆเนี่ยแปรพักมาอยู่ข้างประชาชนนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ฝั่งประชาชนเนี่ยมีกองกำลังที่เข้มแข็งมากขึ้น พอที่จะไปสู้กับกองทัพของมินอ่องหล่ายได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เริ่มเห็นเค้าลางขึ้นมาแล้วเนาะว่าตามสื่อต่างๆเนี่ยว่าได้มีนายทหารยศระดับนายพันนะครับ ได้เริ่มแปรพักออกมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้กลุ่มประชาชนชนะได้ก็คือได้รับการสนับสนุนจากต่างชาตินั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูอีกทีครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับแอดมินก็อยากจะให้ความขัดแย้งในครั้งนี้นะครับจบลงโดยเร็วไม่อยากจะให้เกิดสงครามกลางเมืองครับ เพราะว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาแล้วรับรองว่าโอ้โหผลกระทบต่างๆนะครับก็จะตกอยู่ที่ประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างดูที่ซีเรียก็จะเห็นได้ว่ามีผู้อพยพมากมาย บ้านเรือนต่างๆเสียหาย เศรษฐกิจเรียกได้ว่าพังพินาศมหาศาลเลยทีเดียวครับ อย่างไรแอดมินก็ขอส่งแรงใจนะครับ ให้ประชาชนชาวพม่านะครับ พบกับสันติสุขโดยเร็วครับ ปัญหาครั้งนี้ก็อยากจะให้มันผ่านไปลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ อย่างไรก็ขอเอาใจช่วยฝั่งประชาชน ฝั่งประชาธิปไตยนะครับ ให้ประสบผลสำเร็จในการชุมนุมครั้งนี้ด้วยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ แอดมินก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลอ้างอิงดีๆจากแฟนเพจ Facebook The White Chronicles ประวัติศาสตร์ข่าวต่างประเทศท่องเที่ยวที่แปลกนะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะครับ ที่แอดมินได้ไปศึกษาข้อมูลมาจากแฟนเพจนี้แล้วก็เว็บไซต์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปติดตามรับชมนะครับแฟนเพจ Facebook ของประวัติศาสตร์ข่าวสารต่างประเทศเที่ยวที่แปลกนะครับ ซึ่งเป็นเพจ Facebook ที่เขียนข้อมูลได้ดีมากๆเลยนะครับ มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากมายเลยครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับและถ้าหากว่าในวันนี้นะครับแอดมินได้วิเคราะห์ส่วนไหนผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินก็คงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับแอดมินก็ขอรบกวนทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ